ตอนที่ผมไปคุยกับหมอ เขาบอกประโยคหนึ่งที่สะกิดใจมากครับ เขาบอกว่าถ้าคนวัย ห้าสิบ ขึ้นไป อยากให้ชีวิตประจำวันมันลื่นขึ้น แค่สควอตให้ได้ทุกวันก็พอ ผมก็เลยไปศึกษาต่อว่าทำไมต้องเป็นท่านี้ทำไมท่าธรรมดาธรรมดา แบบนี้ถึงเปลี่ยนร่างกายได้เยอะขนาดนั้น ยิ่งพอไปดูเคสที่ทำจริงต่อเนื่องครบ สามสิบ วัน ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ เพราะการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้มาทีเดียว แต่มันค่อยๆโผล่ขึ้นทีละอย่าง ตั้งแต่แรงขาที่หายไปกลับมา การลุกนั่งที่ง่ายขึ้น ไปจนถึงอาการปวดหลังที่เบาลงแบบจับต้องได้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบเป็นช่วงๆครับ ว่าแต่ละสัปดาห์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และทำไมผู้เชี่ยวชาญถึงย้ำว่าท่านี้สำคัญกับร่างกายเรามากขนาดนี้ ช่วงแรกที่คนเริ่มทำสควอชทุกวัน ส่วนใหญ่จะมีจุดร่วมอย่างหนึ่งครับ คือไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมหมอหรือผู้เชี่ยวชาญหลายคน ถึงเลือกท่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นแรงขา ทั้งที่มันดูเป็นท่าง่ายๆ ธรรมดามาก คนจำนวนมากทำตามเพราะหมอบอก แต่ในใจลึกๆ ก็ยังงงอยู่ว่ามันจะไปช่วยอะไรได้จริงเหรอ แล้วพอเริ่มทำวันแรก ๆ ก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ เพราะสิ่งที่รู้สึกมีแค่ ขาล้า หัวใจเต้นเร็ว เหงื่อซึมแบบงงๆ และอาจมีอาการปวดต้นขาหรือปวดก้นในวันถัดมา จนบางคนคิดด้วยซ้ำว่า หรือท่านี้มันหนักไป หรือไม่เหมาะกับวัย ห้าสิบ ขึ้นไปแน่เลย แต่จริงๆ นี่คือปฏิกิริยาแรกเริ่มที่ปกติมากครับ เพราะท่านี้ไปปลุกกล้ามเนื้อที่เราละเลยมานานหลายปี โดยเฉพาะกล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวันแบบไม่รู้ตัว ตั้งแต่การลุก นั่ง เดิน ขึ้นบันได ยันการพยุงหลังให้ตัวตรง นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้สควอชมันสำคัญมากตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำ เพราะทันทีที่เรานั่งลงและดันตัวขึ้น ร่างกายจะเรียกใช้กล้ามเนื้อหลายมัดพร้อมกัน ในแบบที่เราไม่ค่อยได้ใช้อย่างจริงจังมานาน มันเลยล้า มันเลยตึง และมันเลยเหมือนจะเหนื่อยเกินเหตุ ทั้งที่ท่าก็ดูง่าย สิ่งที่น่าสนใจคือ นักกายภาพหลายคนมักบอกตรงกันว่า ความล้าที่เจอในวันที่ หนึ่งถึงสาม เป็นเหมือนสัญญาณว่าร่างกายกำลังตอบสนองต่อสิ่งที่มันควรจะทำอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่ได้ใช้มันมาเป็น สิบ ปี พอได้ใช้อีกครั้งมันเลยโวยวายนิดหน่อย แต่ตรงนี้เองมันคือช่วงที่ร่างกายเริ่มเปิดระบบที่หลับไปนาน คนที่ทำต่อเนื่องจะเริ่มรู้สึกว่าการลุกจากเก้าอี้ตอนเช้าเหมือนจะมั่นคงขึ้นนิดหนึ่ง การก้าวยืนจากเตียงตอนตื่นไม่วูบหรือโคลงเหมือนเดิม ความรู้สึกเหล่านี้จะยังไม่ชัดมาก แต่มันเริ่มมี ซึ่งนี่คือสัญญาณว่ากล้ามเนื้อแกนกลางและกล้ามเนื้อขาที่ลืมไปแล้วกำลังตื่นตัวขึ้นมา หลายงานวิจัยก็สนับสนุนตรงนี้ด้วยครับว่า แค่การฝึกสควอตในช่วงสั้นๆ ของวันแรก ๆ จะไปกระตุ้นระบบประสาทให้กลับมาควบคุมกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น แม้กล้ามเนื้อยังไม่ได้แข็งแรงขึ้นแบบชัดเจน แต่ร่างกายเริ่มสั่งงานได้แม่นยำขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางคนทำไป สามถึงสี่ วัน แล้วรู้สึกว่าเดินมั่นคงขึ้น ทั้งที่กล้ามเนื้อยังไม่ได้ใหญ่ขึ้นเลยด้วยซ้ำ นอกจากนี้ท่านี้ยังช่วยให้เราเริ่มเห็นจุดอ่อนของตัวเองแบบชัดเจนมาก เช่น บางคนลงไม่สุดเพราะสะโพกตึง บางคนย่อแล้วเข่าแปลบ เพราะกล้ามเนื้อต้นขาหลังทำงานไม่ดีพอ สิ่งเหล่านี้ทำให้เข้าใจเลยว่าช่วงต้นของการทำสควอตไม่ใช่การสร้างกล้ามเนื้ออย่างเดียว แต่เป็นการทำให้ร่างกายเรียนรู้ว่าตำแหน่งท่าทางที่ถูกต้องควรเป็นแบบไหน น้ำหนักควรอยู่ที่ส้นเท้า หลังควรตรงประมาณไหน และเข่าควรเคลื่อนยังไง ถึงจะไม่เจ็บ นี่คือช่วงที่ร่างกายกำลังจำท่า ซึ่งสำคัญมากสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะตามมาในสัปดาห์ถัดไป ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น แต่คือการที่ร่างกายเริ่มหายงง เริ่มสั่งงานถูกจังหวะ และเริ่มเรียกใช้กล้ามเนื้อที่ช่วยให้เราลุก เดิน นั่ง ได้ดีขึ้นในชีวิตประจำวันแบบค่อยเป็นค่อยไป และจุดที่น่าสนใจคือ ถ้าใครอดทนผ่านช่วง สามถึงห้า วันแรกไปได้ ผลที่เกิดขึ้นหลังครบ หนึ่ง สัปดาห์จะเริ่มชัดขึ้นทันที เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่า หลังจากนี้พอเข้าสู่สัปดาห์แรกจริง ๆ ร่างกายมันเปลี่ยนยังไง และอะไรคือสัญญาณแรก ๆ ที่หลายคนเจอเหมือนกันแบบแทบจะทุกเคส พอผ่านช่วง สามถึงห้า วันแรกมา หลายคนจะเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้น แบบไม่ต้องพยายามมองหามากเลยครับ เพราะมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อย ๆ ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การลุกนั่งที่เหมือนจะเบาขึ้น ไปจนถึงการเดินที่มั่นคงกว่าเดิมนิดหนึ่ง ความรู้สึกทั้งหมดนี้คือสัญญาณแรกของสัปดาห์ที่ หนึ่ง ซึ่งถือเป็นช่วงสำคัญมาก เพราะมันคือจุดที่ร่างกายเริ่มเข้าที่ แล้วเริ่มตอบสนองกับท่าสควอตได้ดีขึ้นกว่าวันแรก ๆ เยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์แรก ไม่ใช่การสร้างกล้ามเนื้อทันทีแบบที่หลายคนคิด แต่เป็นการที่ระบบประสาทเริ่มสั่งงานกล้ามเนื้อได้แม่นยำขึ้น เหมือนเครื่องยนต์ที่ถูกสตาร์ทใหม่หลังจอดมานาน ตอนแรกเครื่องมันก็สั่นๆ ฝืดๆ นิดหน่อย แต่พอเริ่มวิ่งได้สักพัก มันจะเข้าจังหวะของมันเอง อาการที่เห็นชัดที่สุดคือ การลุกจากเก้าอี้ที่เมื่อก่อนต้องใช้มือช่วย ตอนนี้กลับรู้สึกว่าดันตัวขึ้นได้ดีขึ้น แม้ยังไม่ได้แรงมาก แต่ความมั่นคงเริ่มมาแล้ว ช่วงนี้หลายคนจะเริ่มพูดคำเดิมๆ คล้ายกันว่า ไม่รู้สิ รู้สึกว่าตัวเบาขึ้น เดินในบ้านไม่ค่อยมีจังหวะโคลงโคลงเหมือนก่อนหน้า นั่งทำงานหรือดูทีวีนานๆ พอลุกขึ้นมาก็ไม่ตึงหรือปวดหลังเหมือนเมื่อก่อน ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่ร่างกายเริ่มเรียกใช้กล้ามเนื้อก้นและต้นขาได้ถูกต้องขึ้น ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลักในการรับน้ำหนักร่างกาย ในสัปดาห์แรกยังมีอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนเพิ่งรู้ตัวก็คือ เวลาเดินขึ้นบันไดเหมือนจะใช้แรงน้อยลงนิดหนึ่ง จากที่เคยหอบง่าย พอทำสควอตสัก เจ็ดแปด วัน ความเหนื่อยแบบเดิมกลับลดลงแบบรู้สึกได้ นี่เป็นเพราะกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและด้านหลัง เริ่มทำงานประสานกันดีขึ้น ช่วยรับแรงแทนเข่าทำให้เข่าไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะเหมือนก่อน อีกจุดที่น่าสนใจมากของสัปดาห์แรก คือเรื่องการทรงตัว หลายคนอาจไม่ได้สังเกตในวันแรก ๆ แต่พอผ่านหนึ่งสัปดาห์ไป จะเริ่มรู้สึกว่าเวลายืนเฉยๆ หรือก้าวเท้าออกจากเตียง ร่างกายเหมือนจะมั่นคงขึ้นนิดหนึ่ง ซึ่งมาจากกล้ามเนื้อแกนกลางที่ถูกใช้งานในทุกครั้งที่เราย่อและลุก ท่านี้ไม่ได้ฝึกแค่ขา แต่ยังฝึกกล้ามเนื้อรอบสะโพก และกล้ามเนื้อท้องให้ทำงานร่วมกันด้วย ช่วงนี้เองที่คนจำนวนมากเริ่มมีความมั่นใจขึ้น ทำให้เริ่มสควอตได้ลึกขึ้น ลื่นขึ้น ไม่ฝืดเหมือนวันแรก และนี่คือช่วงที่ร่างกายเริ่มเรียนรู้ท่าแบบจริงจัง ท่าย่อไม่เอนไปข้างหน้าเหมือนก่อน น้ำหนักย้ายไปที่ส้นมากขึ้น การควบคุมเข่าก็เริ่มดีขึ้นด้วย ซึ่งเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังพัฒนาพื้นฐาน เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้นในสัปดาห์ถัดไป งานวิจัยหลายชิ้นก็ชี้แบบเดียวกันว่า ในช่วงสัปดาห์แรกของการฝึกแรงต้าน ร่างกายจะไม่ค่อยสร้างกล้ามเนื้อใหม่ แต่จะเน้นไปที่การปรับระบบควบคุมการเคลื่อนไหวให้ดีขึ้นก่อน ซึ่งทำให้การเคลื่อนไหวลื่นขึ้น มั่นคงขึ้น และลดโอกาสเจ็บปวดเวลาขยับ ในคนวัย ห้าสิบ ขึ้นไป การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แบบนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะมันคือความมั่นคงของชีวิตประจำวันทั้งหมด การที่คนทำสควอตต่อเนื่อง จะเริ่มรู้ว่าร่างกายของตัวเองมีศักยภาพมากกว่าที่คิด เพราะเดิมทีอาจคิดว่าการลุกนั่งมันยากเพราะอายุเพิ่ม แต่จริงๆ กล้ามเนื้อบางส่วนแค่ไม่ถูกใช้งาน พอปลุกมันขึ้นมา ความสามารถก็กลับมาแบบรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ และพอครบหนึ่งสัปดาห์ หลายคนจะเริ่มคิดขึ้นมาในใจว่า ถ้าแค่ เจ็ด วันยังเปลี่ยนได้ขนาดนี้ แล้วหลังจากนี้มันจะไปได้ไกลแค่ไหน นี่แหละครับ คือช่วงที่ร่างกายเริ่มพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดจริง ๆ ซึ่งจะเริ่มปรากฏชัดในช่วงสัปดาห์ที่ สอง เดี๋ยวไปต่อครับว่าพอเข้าสัปดาห์ที่ สอง แล้ว ร่างกายมันพัฒนาไปในทิศทางไหน และอะไรคือสัญญาณแรกที่หลายคนรู้ทันทีว่าสควอตทุกวันมันเริ่มได้ผลแบบจริงจังแล้ว พอเข้าสู่สัปดาห์ที่ สอง นี่คือช่วงที่หลายคนเริ่มอึ้งเงียบๆกับร่างกายตัวเองครับ เพราะความเปลี่ยนแปลงมันเริ่มชัดเจนขึ้นแบบไม่ต้องเพ่งหาเลย สิ่งที่เคยเมื่อย เคยตึง เคยเจ็บ มันค่อยๆ ลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่เราอาจไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ สิ่งแรกที่มักสังเกตได้ชัดในช่วงนี้คือ เข่าไม่แปลบเหมือนก่อน หลายคนเคยรู้สึกว่าเวลาย่อตัวลงจะมีอาการจี๊ดตรงเข่า หรือเวลาลุกจากเก้าอี้จะรู้สึกเหมือนเข่าฝืดๆ แต่พอมาถึงสัปดาห์ที่ สอง อาการแบบนี้มักจะเบาลงอย่างชัด เป็นเพราะกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงกล้ามเนื้อก้นที่แข็งแรงขึ้นเล็กน้อย ช่วยรับน้ำหนักแทนเข่าทำให้เข่าไม่โดนบีบหรือกดมากเหมือนเดิม ตรงนี้แหละครับที่สำคัญมาก เพราะมันทำให้หลายคนเริ่มเข้าใจว่า ที่ผ่านมาเข่าไม่ได้เจ็บเพราะอายุอย่างเดียว แต่เพราะกล้ามเนื้อรอบเข่าไม่แข็งแรงพอ พอเราไปย่อลุกเดินขึ้นบันได เข่าก็ต้องทำงานหนักเกินตัว พอปลุกกล้ามเนื้อที่ถูกลืมขึ้นมา เข่าก็เหมือนได้ผู้ช่วยใหม่มารับงานแทนบางส่วน อาการเจ็บจึงลดลงแบบรู้สึกได้ทันที นอกจากเข่าแล้วอีกจุดหนึ่งที่มักดีขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ สอง คือ อาการปวดหลังล่าง สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะสควอตเป็นท่าที่ใช้กล้ามเนื้อแกนกลางและสะโพกอย่างต่อเนื่อง ยิ่งเราทำทุกวัน กล้ามเนื้อเหล่านี้จะเริ่มทำงานประสานกันดีขึ้นทำให้กระดูกสันหลังถูกพยุงในตำแหน่งที่มั่นคงขึ้น คนที่เคยนั่งนานๆ แล้วลุกขึ้นมาปวดหลัง พอมาถึงสัปดาห์ที่ สอง จะรู้สึกว่าหลังมันไม่ล้าเหมือนเดิม ตรงนี้หลายคนมักจะหลุดปากว่า เออ แปลกดีนะทำแค่ท่านิดเดียวทุกวัน แต่มันทำให้หลังสบายขึ้นเฉยเลย ในช่วงนี้เองร่างกายจะเริ่มจำท่าแบบเต็มรูปแบบ เวลาย่อก็ไม่เอนไปข้างหน้าเหมือนวันแรก เข่าไม่ล้ำปลายเท้ามากเกินไป น้ำหนักลงที่ส้นมากขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณว่าระบบประสาทและกล้ามเนื้อกำลังทำงานเป็นทีมได้ดีขึ้น อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญมากสำหรับผู้สูงวัย เพราะมันเกี่ยวกับการทรงตัวโดยตรง งานวิจัยจำนวนมากก็พูดตรงกันว่า ความมั่นคงของข้อต่อและหลังล่างจะดีขึ้นชัดเจนในช่วงสัปดาห์ที่ สอง ของโปรแกรมฝึก เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มใช้พลังน้อยลง แต่ใช้เทคนิคที่ถูกต้องมากขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าทำสควอชนุ่มนวลขึ้น ลื่นขึ้น ไม่ฝืดหรือกระชากเหมือนช่วงแรก อีกอย่างที่หลายคนเจอคือการทรงตัวดีขึ้นแบบไม่ทันรู้ตัว เช่น ตอนลุกจากเตียงไม่โคลงเหมือนก่อน ตอนเดินในบ้านไม่ต้องจับพนักเก้าอี้ช่วยเหมือนช่วงแรก หรือบางคนเดินขึ้นบันไดแล้ว รู้สึกว่าขามันพาไปได้ลื่นขึ้น จุดนี้คือสัญญาณว่ากล้ามเนื้อสะโพกและแกนกลางเริ่มเข้าที่ ซึ่งเป็นตัวช่วยลดการล้มได้ดีมากในวัย ห้าสิบ ขึ้นไป ทั้งหมดนี้ทำให้หลายคนเริ่มเชื่อจริง ๆ ว่า การทำสควอชทุกวันมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่คิด และพอผ่านสัปดาห์ที่ สอง ไปได้ ร่างกายจะเริ่มพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ สาม เป็นต้นไป เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่า ในสัปดาห์ที่ สาม ร่างกายมันจะเริ่มเปลี่ยนแบบจากรู้สึกดี กลายเป็นเห็นผลจริง จังหวะนั้นแหละที่หลายคนเริ่มเข้าใจว่าสควอชมันไม่ได้ช่วยแค่ขา แต่มันช่วยให้การใช้ชีวิตทั้งหมดมันเบาขึ้นแบบน่าทึ่ง พอเข้าสู่สัปดาห์ที่ สาม นี่คือช่วงที่หลายคนเริ่มยิ้มออกครับ เพราะจากเดิมที่เรารู้สึกแค่เบาๆ ดีขึ้นเล็กๆ คราวนี้ร่างกายมันเริ่มเปลี่ยนแบบชัดขึ้น ขาเริ่มมีกำลังมากขึ้น การลุก นั่ง เดินขึ้นบันได ทุกอย่างมันเหมือนจะง่ายขึ้น โดยไม่ต้องออกแรงเหมือนก่อน สิ่งแรกที่สังเกตได้ชัดในช่วงนี้คือ พลังขามาแบบรู้สึกได้ จากเดิมที่ย่อครั้งที่ สิบ เริ่มสั่นๆ คราวนี้บางคนย่อได้ลึกกว่าเดิม นานกว่าเดิม หรือทำได้จำนวนมากขึ้น โดยไม่ต้องหยุดพักบ่อย ความรู้สึกเหนื่อยไวที่เคยเป็นในสัปดาห์แรก มันเริ่มหายไป กล้ามเนื้อดูทำงานเลื่อนขึ้นต่อเนื่อง เหมือนมันเริ่มกลับมาทำงานในระดับที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรก อีกจุดที่เห็นได้ชัดคือ หลังตรงขึ้นแบบไม่ต้องฝืน คนวัย ห้าสิบ ขึ้นไปจำนวนมาก มีปัญหาหลังล้า หลังค่อม เพราะกล้ามเนื้อสะโพกกับแกนกลางไม่แข็งแรงทำให้หลังต้องทำงานหนักเกินไป แต่พอมาถึงสัปดาห์ที่ สาม สควอตจะเริ่มปรับระบบตรงนี้แบบเป็นธรรมชาติมากขึ้น เพราะทุกครั้งที่เราย่อแล้วลุก สะโพกและหลังล่างจะต้องทำงานร่วมกัน เพื่อพยุงกระดูกสันหลังให้มั่นคงขึ้น ผลคือ ยืนหลังตรงขึ้น นั่งหลังตรงได้นานขึ้น และปวดหลังล่างลดลงอย่างเห็นได้ชัด นี่คือจุดสำคัญของช่วงนี้ครับ หลายคนไม่เคยคิดเลยว่าท่าสควอตจะช่วยเรื่องปวดหลัง แต่จริงๆ แล้วมันช่วยมาก เพราะถ้ากล้ามเนื้อก้นกับสะโพกแข็งแรง การยืนเดินนั่งทั้งหมดจะเบาขึ้นทันที หลังไม่ต้องหิ้วน้ำหนักตัวคนเดียวเหมือนเมื่อก่อน นอกจากเรื่องขาและหลัง สิ่งที่ดีขึ้นชัดเจนในช่วงนี้คือ การเคลื่อนไหวที่ลื่นขึ้น เวลาเดินไม่รู้สึกติดติดขัดขัดๆหรือกลัวเสียหลักเหมือนช่วงแรก การขึ้นลงบันไดที่เมื่อก่อนต้องจับราวไว้ตลอด คราวนี้บางคนเริ่มสังเกตว่าแค่จับไว้เฉยๆ ไม่ต้องพึ่งมันเต็มที่เหมือนเดิม หรือบางคนเดินบนพื้นไม่เรียบได้มั่นคงขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากสะโพกและต้นขาที่แข็งแรงขึ้น จนช่วยให้การเคลื่อนไหวมีสมดุลมากกว่าเดิม อีกสัญญาณที่หลายคนเจอในช่วงนี้คือ แรงฟื้นตัวเร็วขึ้น เมื่อก่อนทำอะไรง่ายๆ เช่น ก้มยกของ ลุกขึ้นยืน หรือเดินนานๆ จะรู้สึกล้าหรือปวดตึง แต่พอมาถึงสัปดาห์ที่ สาม ร่างกายเหมือนมีแรงสำรองมากขึ้น ทำอะไรก็ไม่ล้าติดตัวนานเหมือนก่อน ซึ่งบอกเลยว่านี่เป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อใหญ่เริ่มกลับมาทำงานแบบเป็นระบบ ทั้งหมดนี้ทำให้ชีวิตประจำวันเบาขึ้นแบบสัมผัสได้จริง หลายคนถึงขั้นบอกว่ารู้สึกเหมือนตัวเองอายุน้อยลง ห้าถึงสิบ ปีในเรื่องการเคลื่อนไหว เพราะมันลื่นขึ้น นุ่มขึ้น และมั่นคงขึ้น จนสังเกตได้ชัดเจน และพอผ่านสัปดาห์นี้ไป สิ่งที่จะเจอในสัปดาห์สุดท้ายจะยิ่งชัดเจนขึ้นอีกระดับ ซึ่งเป็นจุดที่หลายคนเข้าใจแบบตรงๆเลยว่าทำไมหมอถึงย้ำให้ท่านี้ทุกวัน พอมาถึงสัปดาห์ที่ สี่ หรือครบ หนึ่ง เดือนเต็ม จุดนี้แหละครับที่หลายคนพูดตรงกันว่า อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมหมอถึงให้ทำสควอตทุกวัน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ขาแข็งแรงขึ้น แต่มันคือการที่ชีวิตประจำวัน แทบทั้งหมดมันลื่นขึ้นแบบสัมผัสได้ทันที อย่างแรกที่เห็นชัดคือ การลุกนั่งมันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป จากเดิมที่ต้องใช้มือดันพนัก พอครบเดือน คนส่วนใหญ่สามารถลุกขึ้นโดยใช้แรงขาอย่างเดียวได้แบบมั่นคง และที่สำคัญคือมันไม่เจ็บ ไม่ฝืด ไม่ต้องออกแรงจนตัวสั่นเหมือนช่วงแรก นี่คือสัญญาณว่ากล้ามเนื้อก้น ต้นขา และสะโพก แข็งแรงขึ้นในระดับที่พยุงน้ำหนักตัวได้สบาย สิ่งที่ตามมาคือการเดินที่มีพลังมากขึ้น ไม่ว่าจะเดินในบ้าน เดินทำงาน เดินไปตลาด ระยะที่เคยทำให้เหนื่อยก่อนเวลา ตอนนี้ทำได้แบบไม่ต้องหยุดพักบ่อย เหนื่อยน้อยลง หัวใจเต้นสม่ำเสมอขึ้น และจังหวะก้าวมั่นคงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด หลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนขามันพาไปได้เอง โดยไม่ต้องคิดเยอะเหมือนก่อน อีกอย่างที่ชัดมากในช่วงครบเดือนคือ การทรงตัวดีแบบนิ่ง ถ้าสังเกตดีๆ ตอนยืนใส่กางเกงหรือสวมถุงเท้า เราจะไม่เสียหลักง่ายเหมือนก่อน หรือเวลาหยิบของบนชั้นสูงกว่าระดับไหล่ ก็ยืนนิ่งขึ้น ไม่โคลง ไม่เซ ซึ่งจุดนี้สำคัญมากในวัย ห้าสิบ ขึ้นไป เพราะความมั่นคงแบบนี้คือสิ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงได้จริง หลายคนยังเจออีกอย่างหนึ่งคือ หลังโล่งขึ้น เพราะตอนนี้กล้ามเนื้อสะโพกและแกนกลางที่เคยอ่อนแรง กลับมาทำงานได้เต็มที่ ช่วยพยุงหลังล่างให้มั่นคงกว่าเดิม มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่บอกว่า อาการปวดหลังที่เคยเป็นตอนลุกทันทีจากเก้าอี้ หายไป หรือเวลานั่งนานๆ ก็ไม่เสียวหลังเหมือนก่อน สิ่งที่ผมชอบมากในช่วงครบเดือนคือ ส่วนใหญ่จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกลับมาควบคุมร่างกายได้ทำอะไรได้เร็วขึ้น คล่องขึ้น มีพลังมากขึ้น และที่สำคัญคือ มั่นใจในทุกการก้าวเดิน นี่คือผลที่หมออยากให้เกิดที่สุดครับ เพราะท่าสควอตเป็นเหมือนท่าที่ช่วยให้ร่างกายทั้งระบบกลับมาเข้าที่ ไม่ใช่แค่ทำให้ขาแข็งแรง แต่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวมันประสานกันดีขึ้นไปหมด นี่คือประโยชน์ของการทำสควอตทุกวันตลอด สามสิบ วันครับ ร่างกายไม่ได้แค่เปลี่ยน แต่ชีวิตมันลื่นขึ้นจริง ๆ ทั้งการลุก นั่ง เดิน ทรงตัว หลัง และความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งทั้งหมดเกิดจากท่าเดียวที่ใช้เวลาแค่วันละไม่กี่นาที และเพราะมันได้ผลลัพธ์ชัดแบบนี้แหละครับ หมอถึงย้ำว่าถ้าจะเริ่มต้นฟื้นฟูร่างกายในวัย ห้าสิบ ขึ้นไป ให้เริ่มจากสควอตก่อนเลย เพราะท่านี้มันเป็นเหมือนรากฐานของทุกการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน พอเล่ามาถึงตรงนี้คุณคงพอเห็นภาพแล้วครับ ว่าการทำสควอตทุกวันตลอด สามสิบ วัน มันไม่ได้เปลี่ยนแค่กล้ามเนื้อ แต่เป็นการเปลี่ยนคุณภาพการใช้ชีวิตแบบจับต้องได้จริง ๆ ตั้งแต่ลุกนั่งที่ง่ายขึ้น เดินลื่นขึ้น ไปจนถึงอาการปวดหลังปวดเข่าที่เบาลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งหมดเกิดจากการที่กล้ามเนื้อก้น ต้นขา และแกนกลาง กลับมาทำงานเป็นทีมเหมือนเดิมทำให้ร่างกายทั้งระบบมั่นคงขึ้น ลื่นขึ้น และใช้งานได้ดีขึ้นโดยไม่ฝืน และสิ่งที่ผมอยากให้กำลังใจเลยคือ คุณไม่จำเป็นต้องทำเยอะครับ แค่วันละไม่กี่นาทีทำเท่าที่ไหวทำให้ถูกท่า แค่นี้ร่างกายก็พร้อมตอบสนองแล้ว ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคนวัย ห้าสิบ ขึ้นไปเลย ทุกคนทำได้แน่นอน ขอแค่เริ่ม และให้โอกาสตัวเองต่อเนื่องสัก สามสิบ วัน ถ้าคลิปนี้ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริง ๆ และถ้าคุณอยากติดตามเนื้อหาแนวนี้อีก ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ตั้งใจทำมาเพื่อดูแลสุขภาพของทุกคน ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันจนจบ ดูแลสุขภาพกันทุกวันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ